คณิคิตตี้สวัสดีครับ คลิปนี้จะแนะนำเครื่องมือตาราง ในเครื่องคิดเลขกราฟิก Desmos เราสามารถใช้เครื่องมือตารางในการพลอตคู่อันดับในระนาบได้ และยังสามารถใช้ตารางคำนวณหาค่าของฟังก์ชันได้อีกด้วย การทำงานนั้นทำได้โดย คลิกที่เครื่องหมายบวก และเลือกตาราง เราจะเห็นตารางเป็นลักษณะของคู่อันดับ x และ y ทดลองพิมพ์คู่อันดับ x และ y ลงในตาราง ตัวอย่างเช่น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ ศูนย์ เราจะเห็นว่ามีคู่อันดับเกิดขึ้นในระนาบทางฝั่งขวามือ และมีเครื่องมือแว่นขยายเกิดขึ้น ในในด้านซ้ายมือของตาราง เราสามารถกดในเครื่องมือแว่นขยายเพื่อให้ซูมให้เห็นพอดีกับคู่อันดับที่เราได้พลอตจุดไปเมื่อสักครู่ ในเครื่องมือตารางจะมีรูปวงกลมที่คู่อันดับ วาย หนึ่ง ตรงนี้เราสามารถคลิกค้าง และเลือกชนิดของจุดได้ จุดทึบ จุดโปร่ง หรือกากบาท เลือกสี และสามารถเลือกให้มีเส้น ที่ลากเชื่อมกันระหว่างจุดได้ ดังนี้จุดที่เราลงไว้ตอนแรกก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้คือประโยชน์อันที่หนึ่ง ประโยชน์อันที่สอง ตารางยังสามารถใช้คู่กับการนิยามฟังก์ชันหรือสมการได้ ยกตัวอย่างเช่น เราจะลองพิมพ์สมการ y เท่ากับ x ยกกำลังสอง ตรงนี้จะเป็นกราฟของ y เท่ากับ x ยกกำลังสองในเส้นสีแดง ให้เรากดเครื่องหมายฟันเฟือง ตรงบรรทัดที่เป็นสมการเราจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ตาราง ให้เราเลือกสร้างตาราง จะพบว่ามีตารางเกิดขึ้น ซึ่งเป็นคู่อันดับของตัวแปรต้นคือ x และตัวแปรตามอยู่ในรูปของ x กำลังสอง ซึ่งตรงตามกับสมการที่เราได้กำหนดไว้ในตอนแรก เราสามารถกดรูปแว่นขยายเพื่อให้ซูมพอดี ก็จบไปนะครับสำหรับการใช้ตาราง ในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ